หลังจากสวดมนต์ไหว้พระ ทำวัดเช้าวัดเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว กิจประจำวัน ที่เราทำต่อจากการสวดมนต์ไหว้พระ ก็คือการปฏิบัติจิตภาวนา เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะจิต เมื่อเราอบรมแล้ว ย่อมใช้การใช้งานได้ดี ยิ่งกว่าการอบรมอย่างอื่น คุณความดีถ้าหากว่ามีอยู่ในจิตใจแล้ว เราก็พึ่งได้ ถ้าอยู่ ในตำรับตำรา ก็ยังเป็นธรรมภายนอก ออกห่างจากที่พึ่งของเรา เพราะฉะนั้นธรรมที่เราได้ เห็นตามหนังสือก็ตาม ได้ยิน ด้วยหูก็ตาม สิ่งที่เราจำได้นั่นเป็นสัญญา เป็นคติไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขังอนัตตาเป็นธรรมที่ไม่เที่ยง เป็นธรรมที่เราหลงลืมได้ หายไปได้ เวลาระลึกขึ้นมา จะใช้จริงๆนะหลงลืมไปหมด เวลาทุกข์ไปเกิดขึ้นไม่สามารถที่จะ เอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ได้ ส่วนธรรม ที่เรานำมาอบรมจิตใจ ให้ถึงใจเป็นสมบัติของใจแล้ว ย่อมใช้งานใช้การได้ดี ใช้ได้ตลอดเวลาทุกอิริยาบถ ทุกการสถานที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหน เมื่อเราระลึกแล้วมันก็ปรากฏขึ้นมาเพราะมันมีอยู่ในใจของเรา เป็นสมบัติของเรา เพราะฉะนั้นเราควรทำให้เกิดให้มี ความดีที่เกิดมีปรากฏขึ้นอยู่ในจิตใจของเราอยู่เสมอท่านเรียกว่าภาวนา สิ่งใดเล่าเราควรทำให้เกิดให้มี มรรค ประกอบไปด้วยองค์แปด เราควรทำให้เกิดให้มี เช่นตัวอย่างสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ก็เราควรทำให้เกิดให้มีขึ้นในตัวของเรา เพราะเป็นไปเพื่อความออกจากทุกข์ สัมมาสังกัปโปก็ควรทำให้มีขึ้นในจิตใจของเรา ก็เป็นหนทางออกจากทุกข์เช่นเดียวกัน สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี่เหล่านี้ล้วนแต่ เป็นมรรคภาวนา ควรทำให้เกิดให้มีขึ้น ที่เรียกว่าหนทาง ไม่มีข้าศึกนั่นคือเป็นทางเดินทางใจ ไม่เหมือนทางเดินกับแผ่นดิน เป็นทางเดินของอารมณ์ที่เราจะต้องดำริไปในทาง นี้ให้ถูกต้อง เป็นทางเดินของกาย เรียกว่าสัมมากัมมันโต คือจิตตั้งเจตนาให้กายนี่เดินไปในทางที่ชอบ สัมมาวาจา จิต เจตนา สำรวมรักษาควบคุมวาจานี่ให้พูดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยประโยชน์ จึงเป็นสัมมาวาจา เท่ากับว่าเราใช้กายของเราให้เกิดประโยชน์ ใช้วาจาของเราให้เกิดประโยชน์ สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีพจะเกี่ยวเนื่องด้วยกายเกี่ยวเนื่องด้วยวาจาเราก็ตั้งเจตนาว่าเราจะ ทำโดยทางที่ชอบเพื่อชีวิตอยู่ได้ ด้วยการงาน ชีวิตต้อง การงานต้องมีการพูดจา ปราศัยกันเราก็พูดแต่สิ่งที่ เป็นคำสัตย์คำจริงประกอบไปด้วยประโยชน์ ประกอบไปด้วยความ สมัครสมานประสานความสามัคคีของกันและกัน เพราะชีวิตเกี่ยวเนื่องด้วยกัน ตั้งแต่ เริ่มต้นมีชีวิตขึ้นมาก็เกี่ยวเนื่องด้วยคนอื่นทั้งนั้น เราไม่สามารถเกิดอยู่ได้ลำพังเราคนเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้ การงานก็ดีการ พูดก็ดี เพื่อ ให้เกิดความสามัคคีกัน ไม่แตกร้าวกัน การอยู่ร่วมกันโดยความสามัคคีนี่ท่านว่าให้เกิดความสุข สามัคคีสมัคคานังตโปสุโข ความสามัคคีของหมู่ผู้อยู่ร่วมกัน มีความพรั่งพร้อมกัน มีความ สามัคคีทางกายการกระทำใดๆก็พร้อมเพรียงการทำ จิตตสามัคคี จิตคิดนึกอันใด ก็พร้อมเพรียงกันจิตให้ถูก จุดอันเดียวกัน ทิฏฐิสามัคคีมีความเห็นจุดอันเดียวกัน เป็นเหตุให้เกิด ความสมานสามัคคีไม่แตกร้าวกัน การงานนั้นๆก็จะเป็นบรรลุถึงซึ่งความสำเร็จ แม้แต่มรรคท่านเรียกว่ามรรคสามัคคี การปฏิบัติเดินทางอริยมรรคประกอบไปด้วยองค์แปด มรรคเป็นอันเดียวแต่ประกอบด้วยองค์แปด มีคุณสมบัติแปดอย่าง เป็นทางที่ปลอดภัยจึงจะพ้นจากทุกข์ได้ เป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นหมวด ที่ให้พลังซึ่งกันและกัน เหมือนกับหมอรักษาโรค พิจารณา กำลังของโรคแล้วผสมยาเพื่อให้พอ บำบัดโรคนั้นนั้นได้ ถ้าเอา ส่วนใดส่วนหนึ่งมาผสม กำลังไม่พอ เพราะฉะนั้นต้องมี เอาจาก แร่ธาตุต่างๆมาผสมกันเป็นกำลังเพื่อ เอาชนะโรคนั้นได้ ชั้นใดก็ดี จิตใจมีโรคชนิดหนึ่ง เรียกว่ามลทินทางจิตใจ คือกิเลส เพราะกิเลสนั้นไม่เคยทำให้ใครได้รับความสงบ ไม่เคย ให้ใครได้มีสติมีปัญญาดี ล้วนแต่ชักชวนไปในทางเสื่อมทางเสียทางอบายมุข ท่านจึงได้เรียกว่า กรรมกิเลส การกระทำอันใดด้วยกิเลสเป็นผู้ชักนำแล้วกรรมนั้นนั้น ย่อมทำให้เศร้าหมองทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษ ทำความเสื่อมเสียความเดือดร้อนในภายหลัง แตกสามัคคีกันไม่ให้เกิดความสงบในที่สุด ก็มีเวรมีภัยขึ้นมา เพราะฉะนั้น ความสามัคคีในมรรค รวมกำลังกันเพื่อให้ชนะกิเลส อันเป็นเหตุให้นำทุกข์มาให้ เราจึง พยายามจิตใจของเราให้มีมรรคประจำตัวของเรา เราอบรมจิตใจของเรา ให้มีสัมมาทิฏฐิ เพื่อจะได้ละมิจฉาทิฏฐิ ให้มีสัมมาสังกัปโป เพื่อจะได้ละมิจฉาสังกัปโป ให้มีสัมมาวาจาเพื่อจะได้ละมิจฉาวาจา ให้มีสัมมากัมมันโต เพื่อจะได้ละมิจฉากัมมันโต เพื่อให้มี สัมมาอาชีโวเพื่อจะได้ละมิจฉาสมิจฉาอาชีโว เพื่อจะได้ มีสัมมาวายาโมคือความเพียรพยายามชอบเพื่อจะได้ละความเกียจคร้านหรือพยายามไปในทางที่ผิด เรียกว่ามิจฉายวายาโม เพื่อให้เจริญ สัมมาสติ เพื่อจะได้ละ มิจฉาสติความระลึกไปในทางที่ผิด เพื่อจะได้เจริญสัมมา สมาธิ เพื่อจะได้ละมิจฉาสมาธิคือตั้งมั่นผิด เพื่อจะได้เจริญ สัมมา ญาณะ สัมมา เพื่อจะได้ห่างจากมิจฉาญาณะ เพื่อจะได้เจริญสัมมาวิมุตติคือความหลุดพ้นชอบ เพื่อจะได้ห่างไกล จากมิจฉาวิมุตติ วิมุตติ เพราะฉะนั้น มรรคควรเจริญ บังเกิดให้มีขึ้น เพื่อจะได้ชนะสิ่งที่ตรงกันข้าม ถ้าหากมรรคเหล่านั้นสามัคคีมี รวมอยู่ <coughs> ในจิตใจของเรา เรา ก็อาศัยความเห็นชอบประกอบกิจที่ถูกต้อง เวรภัยก็ไม่มี เป็นไปเพื่อความ สติปัญญา สามารถ กำจัดและปกป้องตลอดถึงทนุบำรุงจิตใจของเรา ให้มีความผ่องใสสะอาดหมดจด ได้ความสงบสุขเป็นที่สุด ปราศจากมลทินโทษ มีจิตใจอันผุดพอง ทำใจให้ผ่องใส นี่เป็นโอวาทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงสอนทั้งหมดรวมใจความแล้วพระองค์ก็สอนให้ละความชั่ว ให้ทำความดีทำจิตใจของเราผ่องใส นี่ โอวาทคำสั่งสอนโดยย่อๆสามอย่างรวมอยู่ในนี้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าท่านจะสอน ยกบุคคลเป็นทิฏฐานยกปรมัตถธรรมล้วนๆก็ตาม เมื่อเรารู้เราได้ยินได้เข้าใจแล้วนำมาปฏิบัติก็คือมาละสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง ที่เรียกว่าความชั่ว เพราะใครๆไม่ต้องการ ก็เพื่อให้เราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประกอบไปด้วยประโยชน์นั่นเอง เพื่อเป็นการรวบรวม ผลความดีให้มีเป็นคุณสมบัติของเรา ประจำจิตใจของเรา แล้วมาสอดส่องรักษาจิตใจ ที่อาศัยความดีนั่น ทำความพอใจให้เกิดความเบิกบานใจ ให้เกิดความสงบใจให้เกิดมีความสุข เมื่อสรุปใจความแล้ว ก็เพื่อให้จิตใจของเราสงบไม่มีมลทินมาก่อกวนจิตใจ ให้เศร้าหมองและให้วุ่นวาย เพราะความทุกข์นั่น เป็นสภาพที่ก่อกวนจิตใจ ให้อยู่ได้ยาก ทนได้ยาก เหลือที่จะทนจึงได้เรียกว่าทุกข์ ส่วนความสุขนั่นไม่ต้องอดไม่ต้องทน เกิดขึ้นทำให้เบิกบานในจิตในใจ แม้จะอยู่นานเท่าไหร่ แต่มันก็ทำให้จิตใจปลอดโปร่งแช่มชื่น ใครๆก็ต้องการ เพราะความความสุขนั้น ไม่มีสิ่งที่ทุกข์ทรมานมาก่อกวนจิตใจได้แก่จิตใจที่สงบนั่นเอง ยิ่งจิตใจสงบมากเท่าไหร่ยิ่งความสุขก็มี ความสุขก็มีกำลังมาก เพราะฉะนั้นการอบรมจิตใจของเราให้สงบเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราควรน้อมจิตเพื่อความสงบ ชั่วระยะที่เราต้องการสงบนั้นเราก็ต้องละ บางสิ่งบางอย่างที่จะบังเกิดขึ้นมาก่อกวนจิตใจให้เป็นอารมณ์ เกิดความไม่สงบ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องละให้เหลือแต่สิ่งเดียว เราจะบริกรรมสิ่งไหนเราก็รักษาแต่สิ่งนั้นนอกนั้นเราปล่อย เราไม่เอาใจใส่เพื่อต้องการให้ รวมจิต มาเป็นพลังอันเดียวไม่แบ่งแยกไปที่อื่น กำลังความรู้จะเบาบางไปเพราะแยกไปหลายทางเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความรำคาญ ไม่มีปัญญาสามารถที่จะรักษาได้ ให้เกิดความ รู้ถูกต้องอย่างเต็มที่ ถ้าจิตใจมารวมเป็นอันเดียวแล้วย่อมมีพลัง ในความรู้ความเห็น สามารถแผดเผา สิ่งที่ไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่ทำให้จิตใจมัวหมองมืดมน ให้หมดจดได้ นี่เพราะพลังแห่งความรู้ มาเผา กิเลสสิ่งที่ไม่รู้ ไม่เห็นให้หมดสิ้นไป เราทั้งหลายจงเพียรพยายาม ตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียว เรียกว่าเอกัคคตารมณ์ เมื่อจิตรวม เข้าอยู่ในอารมณ์อันเดียวได้แล้ว เรียกว่าจิต เข้าสมาธิ ย่อมมีปิติสุข บังเกิดขึ้นให้เราได้สัมผัส ภายในจิตใจของเราขึ้นมา เราก็จะได้รู้จากความสุขที่เกิดขึ้น ในความสงบนั้นๆ ถ้าจิตใจของเราไม่เคยสงบความสุขประเภทนี้ เราก็ไม่เคย ได้สัมผัสได้รู้จัก จะ มีชีวิตอยู่ยาวนานเท่าไหร่ ก็ไม่เคยรู้ ไม่ได้สัมผัสในความสุขประเภทนี้เลย ทั้งๆที่ความสุขประเภทนี้ เราสามารถที่จะทำให้มีให้เกิดขึ้นได้ แต่เมื่อเราไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้เฉพาะเรา ผู้ปฏิบัติยังถูกต้องเท่านั้น เพราะฉะนั้นความสุขประเภทนี้จึง ไม่เป็นสาธารณะสาธารณะทั่วไปแก่บุคคลไม่ปฏิบัติ จะกู้ยืม จะแบ่งให้กันไม่ได้ จะต้องเป็นจำเพาะบุคคลคนนั้นทีเดียว ผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะ เรียกอปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ โดยเฉพาะเท่านั้นเอง ได้เฉพาะผู้ปฏิบัติ รู้เฉพาะผู้ปฏิบัติรู้เฉพาะผู้ที่เข้าถึง ปฏิบัติถึง ถ้าไม่ถึงก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่ปรากฏ ในจิตใจเลย เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายพยายาม ทำให้ปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา ถือว่าเราจะเป็นผู้มีโชคดี ที่เราทั้งหลายได้เจริญรอยตาม ปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชื่อว่าเราดำรงทรงไว้ซึ่งคำสอนของพระองค์ เราเชิดชูเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เกิดประโยชน์แก่เราและประโยชน์แก่บุคคลทั่วไป ควรดีอกดีใจตั้งใจทำให้จริง สัจจะคือความจริงใจเป็นปรมีธรรมชนิดหนึ่ง นำความสำเร็จมาให้ ถ้าเราทำสิ่งใดเมื่อทำโดยความจริงใจหรือให้ใจจริงต่อการงานแล้วการงานนั้นก็จะถึงซึ่งความสำเร็จ ไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย ขอให้ตั้งใจพยายามสอดส่องเราก็รู้ อย่างน้อยเราก็ได้รู้จักจิตใจของเรา จิตใจของเราสงบเราก็จะได้รู้ว่าจิตใจสงบเป็นอย่างนี้ จิตใจไม่สงบเราก็จะได้รู้ว่าจิตใจไม่สงบ เราก็จะได้หาเหตุที่ไม่สงบเพราะเหตุใดเราก็จะได้กำหนดรู้ ความไม่สงบนี่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์เราก็จะได้รู้ทุกข์ ทุกขังอริยสัจจะนะ เราก็จะได้รู้ทุกข์เป็นของจริงเมื่อเวลาไม่สงบก็มันก็เป็นธรรมเหมือนกัน อย่าเข้าใจว่าเราไม่ได้อะไรก็ได้รู้ทุกข์มันก็เป็นธรรม สัจธรรมเป็นความจริง เมื่อเรารู้ทุกข์พยายามเพ่งเล็งตรวจตรองดูแล้วก็จะได้รู้จักทางมาเห็นทุกข์ว่าทุกข์นี่มาจาก อะไร ก็มาจากจิตใจ ที่ไม่สงบนั่นเอง ตัวจิตใจไม่สงบและตัวสมุทัย เมื่อจิตใจสงบแล้วนั่นเป็นมรรค เพราะสามารถกำจัดทุกข์ได้ให้ได้ความสุข คือพ้นจากทุกข์นั่นเองเป็นนิโรธแน่ มันก็มีอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าเราสอดส่องแล้วมันก็รู้ได้อย่างนี้มันมีทางรู้ได้ ทางเห็นได้ ปรากฏชัดในจิตใจของเราได้ ไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย เราก็จะได้เห็นความจริงความจริงเรียกว่าสัจธรรม เมื่อกำลังความเห็นในสัจธรรม จนไม่มีสิ่งใดมาผ่านก่อกวนได้ คือไม่มีข้าศึกก็เป็นอริยสัจ พ้นจากอันตรายพ้นจาก เพราะเราเบื่อหน่ายใน ในทุกข์ แล้วเรามาเห็นเหตุ ทำลายเหตุละเหตุนั้นเสียได้ มันก็หลุดพ้น ไม่เห็นความสุขขึ้นมาแทน ปรากฏขึ้นในจิตใจของเราซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน เราไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อนความรู้ความเห็นย่อมปรากฏขึ้นในใจถึงแม้ว่า เราจะเห็นอยู่ในตำรับตำราได้ยินท่านพูดแต่ก็ยังไม่ชัดเหมือนจะปรากฏขึ้นในใจของเรา ปรากฏขึ้นในใจของเราหมายความว่าไม่ใช่ได้ยินแต่ข่าว คือเราเข้าถึง เมื่อเขาพูดพูดถึงสิ่งใดเมื่อเราได้ยินแต่ข่าวแล้วเราก็ยังสงสัยในสิ่งนั้น เมื่อเราเข้าไปถึงแล้วความ สงสัยที่มีอยู่แต่ก่อนยาวนานเท่าไหร่ก็ถูกทำลายหมด เพราะเราได้ประจักษ์ในตาของเราเองเพราะเราได้เข้าถึงชั้นใด จิตที่เข้าถึงธรรมคืออริยสัจแล้วสิ้นสงสัย วิจิกิจฉาใดๆในเรื่องคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องชาตินี้ชาติหน้าเกิดตายแล้วเกิดหรือไม่สิ่งเหล่านั้นถูกทำลายหมด สิ้นสงสัยเพราะความจริงต้องเป็นความจริง สิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นก็รู้ชัดตามความเป็นจริง นั้น เมื่อจิตไม่สงสัยแล้วจิตก็เที่ยงตรงต่อความพ้นทุกข์ ตรงต่อทางปฏิบัติ ออกจากทุกข์ตรงไป ตามทางเพื่อความดับทุกข์ ได้ถึงซึ่ง ธรรมอันเป็นเที่ยงแท้อมตะ ที่ไม่มีทุกข์เจือปนอยู่ในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติ ดังบรรยายมาสมควรแก่เวลายุติแต่เพียงเท่านี้ หลังจากนี้ให้สมาทาน ทำสมาธิต่อไป สมควรแก่เวลาจึงค่อยเลิกพร้อมกัน